นิยายเสียงเรื่อง ดั่งมายาลวงรัก ประพันธ์โดย saeng tian พากย์เสียงโดย เค ผลิตโดย Watchman Studio สงวนสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติมพุทธศักราช 2558 ห้ามมิให้ผู้ใดทำซ้ำดัดแปลงจัดพิมพ์จัดจำหน่ายและเผยแพร่ลงโซเชียลไม่ว่าเนื้อหาทั้งหมดหรือบางส่วน ในรูปแบบหนังสือหรือ E-Book กระทั่งไฟล์เสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 2 วันนี้หญิงสาวเสียเวลาไปครึ่งค่อนวันกว่าเรื่องจะจบ จริงๆเธอกลับเลยก็ได้แต่ระหว่างโบกแท็กซี่ ไร้ความรับผิดชอบ เรื่องทั้งหมดคุณก่อแต่กลับจะมาทิ้งผมไว้คนเดียวแบบนี้เนี่ยนะ เจ้าของรถนายวันวันคาเรราเอสได้แต่พูดว่า ถ้าคุณไม่เบรกรถกระทันหันแบบเนี้ยผมจะมาเสียเวลาตรงนี้ไหม สุดท้าย saeng tian ก็เลยต้องรอจนลูกน้องเขาเอารถมาเปลี่ยนให้ถึงจะแยกย้ายกันกลับ ฉันจะรอจนกว่าลูกน้องคุณจะมาแต่ขอร้องคุณอย่าพูดเสียงดัง แมวจะตกใจ หญิงสาวบอกไปตามความจริง ไม่มีใครอยากให้เกิด และถ้าเป็นเขาจะเหยียบลูกแมวตัวเล็กๆตัวหนึ่งลงเหรอ ระหว่างที่ยืนรอหญิงสาวเหลือบมองผู้ชายข้างๆ เขาสูง180กว่าเห็นจะได้ เขาเป็นผู้ชายที่หล่อเข้มผิวขาวผมรองทรงสั้นสีน้ำตาลอ่อนจมูกโด่งสันกรามด้านข้างคมกริบ รูปร่างจัดว่าดี แต่งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าเรียกว่ารสนิยมดีเยี่ยม ตอนที่ได้ยินเสียงชนท้ายเธอตกใจมากและมองไปกระจกหลัง พอเห็นว่ารถอะไรมาจูบท้ายรถเธอก็รู้ว่าความซวยน่าจะมาเยือนแล้ว รถรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นเดียวกับพี่ชายเธอ Porsche 911 Carrera S แมวตัวน้อยมาวิ่งตัดหน้ารถจนเธอต้องเบรกหัวทิ่ม พอคิดดูแล้วก็อยากจะป่วยมากเลย รถคันใหม่ของเธอก็โดนชนท้ายขนาดนี้ แล้วยังโดนผู้หญิงแม่วัวนมก่นด่าอีก หลังจากนี้เธอคงต้องไปทำบุญล้างสวยแล้ว คุณที่เป็นอะไรมากไหมครับ หญิงสาวได้ยินเสียงคนวิ่งกระหืดกระหอบมาทางนี้แต่ไม่หันไปดูตามนิสัย อีกอย่างกลัวเขาจะหาว่าสอใส่เกือก จุกอกนิดหน่อย ฉันโทรบอกรถสไลด์แล้วจัดการต่อด้วย ชายหนุ่มเอ่ยเสียงดังจนคนถามรู้สึกแปลกใจ แต่แล้วก็หายสงสัยเพราะเห็นเจ้านายเหลือบสายตาไปมองผู้หญิงอีกคนที่ยืนอยู่ไม่ไกล เธอยืนหลังตรงเป็นไม้บรรทัด ในอ้อมแขนมีลูกแมวสภาพมอมแมมอยู่ตัวหนึ่ง คุณบาดเจ็บตรงไหนไหม เจ็บหน้าอกเหรอ เมื่อได้ยินทิติยะพูดแบบนั้นแสงเทียนหันขวับไปทันที ทิติยะแซงทำเป็นไม่สนใจคำถามเธอ หญิงสาวจึงเอื้อมมือมาดึงแขนเสื้อชายหนุ่มให้หันมาคุยกับเธอก่อนโดยลืมไปว่าเขาคุยกับลูกน้องอยู่ คุณไม่เห็นเหรอว่าผมคุยธุระอยู่ ทิติยะเอ่ยตำหนิแต่แววตาคมเข้มกลับแพรวระยับ ดินเลขาส่วนตัวของทิติยะเข้าใจในสถานการณ์ตรงหน้าเป็นอย่างดี เหมือนดินจะรู้ว่านี่คือแผนการของเจ้านาย คนเป็นลูกน้องจึงทำหน้านิ่งแต่ดวงตายิ้ม ฉันขอโทษ และขอโทษคุณด้วยที่เสียมารยาท แสงเทียนเอ่ยขอโทษจากใจจริงและมองไปทางดินพร้อมกับค้อมศีรษะให้เล็กน้อยก่อนจะเดินถอยหลังกลับไปที่เดิม คุณทิ จะไปไหนครับ ดินเอ่ยถามเสียงเบา รู้แล้วจะถามทำไม ทิติยะตอบกลับไปพร้อมใบหน้าเปื้อนยิ้ม ดูเธอห่วงคุณนะครับ ดินมองไปทางผู้หญิงที่เจ้านายสนใจ จะไม่ห่วงได้ไง รถยับขนาดนั้นก็ต้องเจ็บบ้างธรรมดา มือหนาแซงทำจับตามเนื้อตามตัวและส่งเสียงร้องประหนึ่งว่าเจ็บปวดมาก แม้เสียงไม่ดังมากแต่คนที่เฝ้ามองอยู่อย่างแสงเทียนได้ยินมันชัดเจนเต็มสองหู คุณ ผมจะกลับแล้วนะ คุณก็กลับได้แล้ว ทิติยะทำทีเดินไปยังรถยนต์คันที่ดินขับมาเปลี่ยนให้ เดี๋ยวสิคุณ คุณยังไม่ตอบคำถามฉันเลย แสงเทียนเดินมาดักข้างหน้า คำถามอะไรอ่ะ ชายหนุ่มถามกลับอย่างไขสือ ฉันถามว่าคุณบาดเจ็บตรงไหนไหม ดวงตากระปุกกลมโตจ้องมองเขาอย่างรอคอยคำตอบ เพียงแค่สบตาทิติยะกลับไปไม่เป็นจนต้องเบือนสายตาหลบมองข้างทางแทน คุณคะ คุณเจ็บใช่ไหม มือเรียวยกขึ้นจับต้นแขนของเขา แล้วคุณคิดว่าการที่คุณเบรกรถแบบนั้น รถผมชนขนาดนี้มันทำให้ผม เธอยกมือขึ้นห้ามและแบมือมาตรงหน้าเขา อะไร กุญแจรถคุณค่ะ แยกข้างหน้ามีโรงพยาบาลไปตรวจหน่อยเถอะ ฉันไม่สบายใจเลย หญิงสาวเอ่ยบอกพร้อมกับมองเขาด้วยแววตาห่วงใยจนทิติยะรู้สึกผิดที่โกหก ชายหนุ่มวางกุญแจลงบนฝ่ามือขาวซีดนั่นและเดินอ้อมมานั่งที่ด้านหน้าข้างเบาะคนขับ แสงเทียนสตาร์ทรถพร้อมกับเปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนจะเดินกลับไปที่รถตนเอง ทิติยะจ้องมองหญิงสาวร่างบางระหงที่กำลังขนของในรถยนต์ของเธอ ร่างเล็กนั้นมุดเข้ามุดออก สูทสีดำตัวเล็ก โน้ตบุ๊กกระเป๋าสะพายและกล่อง ดูแล้วน่าจะเป็นกล่องรองเท้า และเดินถือของพรุงพรังกลับมาที่รถเขา ชายหนุ่มเปิดประตูรถจะลงไปช่วยแต่เธอตะโกนบอกว่าไม่ต้องช่วยเธอทำได้สบายมากให้เขารอในรถไปเถอะแอร์เย็นๆเธอขนของมาไว้ในรถเขาและไม่ลืมที่จะเอารองเท้าอีฟแซงลอเรนต์ส้นสูงสีดำออกจากกล่องและเอาแมวน้อยใส่ลงไปในกล่องนั้นแทน เรียบร้อยแล้ว อย่าดื้อล่ะ เธอเอ่ยบอกเจ้าแมวน้อยและขึ้นนั่งประจำที่คนขับ คาดเข็มขัดได้ไหม หญิงสาวเห็นเขาทำท่าทีเหมือนขยับไม่ถนัดก็นึกขึ้นได้ว่าเขาคงจะคาดเข็มขัดไม่ได้ ทิติยะไม่เสียแรงเปล่ารีบส่ายศีรษะในทันที ดวงตาคมจ้องมองเสี้ยวหน้าเธอนิ่ง เธอถามทั้งที่ดวงตาและมือยังคงยุ่งอยู่กับการปรับเบาะและกระจกรถให้พอดีกับร่างกายตัวเอง รอแป๊บนะคะ หญิงสาวเอื้อมมือซ้ายมาคว้าสายเบลต์ของเขาด้วยมือเดียว ทิติยะจ้องมองมือขาวซีดที่คว้ามั่วๆแล้วมันก็พาดลงมาบนหน้าอกแกร่ง ไม่ต้องคาดก็ได้เพราะผมดึงไม่ไหวอ่ะแขนเหมือนจะไม่มีแรงอ่ะ เธอหันมาในทันทีพร้อมเอี้ยวตัวมาดึงสายเบลต์ของเขาและจัดระเบียบมันให้พอดี คาดแบบนี้เจ็บไหม เธอเงยหน้าขึ้นมาถามตาใส ทิติยะใจหายวาบลมหายใจอุ่นๆที่รู้สึก คือ เราใกล้กันมาก ผิวหน้าเธอเนียนละเอียดและใสมาก กลิ่นน้ำหอมหวานๆที่ได้กลิ่นแล้วไม่เวียนหัว เธอมีคลาสมีชั้นเชิงและซุกซน คุณเจ็บเหรอ ทิติยะกลืนน้ำลายเหนียวลงคอก่อนจะส่ายศีรษะ หญิงสาวก้มหน้าขยับสายเบลต์ แต่สายตาเจ้ากรรมของชายหนุ่มดันไปมองปากกระจุ๋มกระจิ๋มที่กำลังขยับอยู่ ให้ตายสิ แบบนี้น่าจะดีละ โอเคเดินทางได้ saeng tian เงยหน้าส่งยิ้มเล็กน้อยให้ชายหนุ่ม เพียงเท่านั้นทิติยะรู้สึกเหมือนตัวเองหล่นหลุมขนาดใหญ่ มือหนายกขึ้นเสยผมอย่างประหม่าและเบือนหน้าออกไปมองถนนแทน ระหว่างที่เธอกำลังคาดเข็มขัดให้ตัวเองชายหนุ่มก็ยังไม่วายเหลือบตามองดูเธอเหมือนพวกถ้ำมอง ดูลักษณะการแต่งตัวรถยนต์และข้าวของที่เธอใช้แล้ว ฐานะทางการเงินของหญิงสาวคงจัดอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมาก พอผ่านไปได้สักครึ่งทางทิติยะจำได้ว่าข้างหน้าจะมีร้านรับฝากสัตว์เลี้ยง คุณ ผมว่าเราฝากเจ้าเหมียวไว้นี่ก่อนดีกว่าไหม นิ้วมือเรียวยาวของชายหนุ่มชี้เข้าไปในร้านสัตว์เลี้ยงซ้ายมือข้างหน้า ฝากไว้ร้านข้างหน้าเหรอ เธอตบไฟเลี้ยวซ้ายและชะเง้อมองเข้าไป สายตาดูไม่ไว้ใจสักนิด ไว้ใจได้ ผมเคยมาฝากอยู่ หลังจากเห็นสีหน้าของเธอก็รู้เลยว่าคิดอะไร มันเพิ่งจะเกือบโดนรถชน มันคงกลัว หิวน้ำและหิวข้าว อยากนอนแอร์เย็นๆ คุณจะเอามันไปทรมานด้วยทำไม ทิติยะเกลี้ยกล่อมเธอ งั้นคุณรอบนรถนะ ฉันไปฝากแมวก่อน เธอจอดรถเข้าซองหน้าร้านอย่างดี และเดินไปอุ้มแมวน้อยที่คอพับคออ่อนเข้าไปในร้าน สักพักจึงกลับออกมา ฝากแมวธรรมดาวันละ500 บาท นี่ฉันต้องหาเงินได้วันละเท่าไหร่ เลี้ยงแมวตัวหนึ่งสมัยนี้แพงขนาดนี้เลยเหรอ ชายหนุ่มหลุดขำออกมา แสงเทียนจึงหันกลับมามองเขาอย่างงงๆสายตาของเธอที่มองมาราวกับว่าเธอกำลังถามว่าเขาขำอะไรเธอ เวลาคุณสงสัย ทำไมถึงไม่พูด ฉันไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องที่ฉันคิด แสงเทียนตอบไปตามที่คิด พร้อมกับถอยรถออกจากซอง เอื้อมมือมาจับเบาะด้านซ้ายที่มีเขานั่งอยู่ และมือก็หมุนพวงมาลัยไปด้วย วินาทีนั้นทิติยะแทบหยุดหายใจ เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าจะขยับตัวทางไหนก็ดูดีไปหมด เราจะไปโรงพยาบาลข้างหน้า หลังจากคุณตรวจเสร็จ ถ้าไม่ต้องแอดมิดเราก็แยกย้าย เธอเอ่ยบอกเขาตอนติดไฟแดง ทิติยะพูดไม่ออก ขอโทษอีกครั้งที่ทำให้บาดเจ็บและเสียเวลา อะไรกัน จะแยกย้ายเหรอ มันง่ายไปหรือเปล่า ลงทุนขนาดนี้ชื่อยังไม่รู้เลย ผมอยากไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี้ย เขายื่นนามบัตรที่มีแผนที่ของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งออกมา ผมมีหมอประจำตัวที่นั่น เทียบกันแล้วมันไกลนะคะ คุณรักษาที่นี่ไหม หมอประจำตัวฉันก็มี เขาจะรักษาดีที่สุดไม่แพ้หมอคุณหรอก เธอยืนยันหนักแน่นให้เขามั่นใจ บ้านคุณอยู่แถวนี้เหรอ ทิติยะจงใจเปลี่ยนเรื่อง ใช่ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ บ้านผมอยู่แถวนี้เหมือนกัน แต่คุณดันไปมีหมอประจำตัวอยู่โรงพยาบาลคนละซีกจังหวัดแบบนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ คุณไม่แย่ก่อนเหรอ ทิติยะยิ้มให้กับการค่อนแคะของเธอ ผมจะรักษาที่นั่น ถ้าคุณที่ทำผมเจ็บตัวแต่พาไปไม่ได้ ผมก็จะนั่งแท็กซี่ไป แสงเทียนหันไปมองหน้าคนพูดและหันกลับมาสนใจถนน เอาสิ ลงทุนเทหมดหน้าตักขนาดนี้ เหยื่อไม่ติดกับก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เหลือแค่ลงไปชักน้ำลายฟูมปากแล้วที่ทิติยะยังไม่ได้ทำ แสงเทียนถอนหายใจ เธอไม่ได้ว่างขนาดนั้นไหม แต่เธอก็ต้องไป โอ๊ย ทิติยะเห็นท่าทีลังเลจึงร้องออกมาเบาๆพร้อมกับลูบที่หน้าอกตัวเอง แค่เท่านั้น saeng tian ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหาเลขาหน้าห้องทันที พี่พาเทียนไม่เข้าบริษัทนะ มีอะไรด่วนส่งข้อความมานะคะ ชายหนุ่มเหลือบมองหญิงสาวที่วางสายเรียบร้อยก่อนจะหันหน้าออกหน้าต่างลอบยิ้มสำเร็จแล้วโว้ย คุณ หยิบโทรศัพท์ให้ผมหน่อยได้ไหม ในกระเป๋ากางเกงข้างขวา ชายหนุ่มบอกเธอเสียงเบาด้วยใบหน้าโรยรา ผมหยิบเองไม่ได้อะเพราะรู้สึกเจ็บแขนข้างขวา ไม่ได้จะแกล้งเธอในขณะขับรถแต่มันต้องเนียนเพราะแผนใหม่ที่จะใช้ต้องเป็นแขนข้างขวาเท่านั้น